4 3 2 Action
Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment. You said the words that I can't say. Every
สวัสดีครับ มาพบกับผมแม็กซ์สุรเชษฐ์นะครับในรายการ UIU Art Technology นะครับสำหรับวันนี้ทางรายการของเราจะพาทุกท่านไปพบกับตลาดสามชุก ซึ่งเป็นตลาด100 ปีของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาที่ตลาดสามชุกนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่มีความเก่าแก่ อายุประมาณ นับ100 ปีนะครับ ซึ่งวันนี้เรา ทาง คณะเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์ศึกษาได้นำนักศึกษามาทัศนศึกษากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรตามผมมาเลยครับ ครับตลาดนี้ก็มี ของซื้อของขายมากมายนะครับ มีทั้งของกิน ของใช้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไป รับชม ต่อไปเลยครับ
เธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าในค่ำคืนนี้มันช่างดูเงียบเหงาเธอรู้สึกบ้างหรือเปล่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นสีเทาๆเพราะถ้าเธอนั้นรู้สึกไม่ได้ต่างกับตัวฉัน ฉันก็จะได้ถามว่าจะสองเราชนี้ จากโลกดำดำจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไป ไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คน ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้ และจะยังไม่ได้ไปไหน เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่รบกวนจิตใจไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็โศกเดี๋ยวก็ซึมก็เหงา เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็แปลบ เดี๋ยวก็ปวดแต่ไม่ช้า ไม่ทันไรก็หาย เดี๋ยวก็จม เดี๋ยวก็ลอย เดี๋ยวก็ลืมไปหมดแล้ว แล้วก็ใจสบาย เว้นแต่เธอนั้นจำแล้วไม่ลืมก็ไม่แคล้วที่ฉันนั้นจะต้องถามว่าถ้าสองเราจะหนี จากโลกเดิมๆจะดีไหม ฉันจะชวนเธอออกไป ไปพบโลกใหม่ ที่มีแสงไฟเสียงเพลงและผู้คน ราตรีนี้ยังอีกแสนไกล หวังว่าเธอนั้นจะยังไว้
นี่ครับผมได้เสื้อสามชุกมานะครับ วันนี้ผมจะไปฝาก ผู้หญิงที่บ้าน
แหมใครหรือเปล่า
คนนั้นเรายังไม่บอกนะครับ เรายังไม่เปิดเผยว่าคนนั้นคือใครนะครับ
รู้ว่า
ตอนนี้เราก็จะพาคุณเดินข้ามสะพานสามชุกนะครับนี่เป็นสะพานเก่าแก่ที่เพิ่งบูรณะใหม่ครับ แต่ก่อนจะเป็นสะพานไม้นะครับ ที่ทอดข้ามแต่เนื่องจาก เกิดน้ำพัดพาทำให้สะพานพังนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับตลาดสามชุก ตอนนี้สงสัยว่าคณะของเราได้ไปขึ้นรถกันหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นผมต้องไปขึ้นรถตามเขาครับ
เพียงเราสองคนปล่อยหัวใจ ทิ้งเรื่องที่
ครับเป็นยังไงบ้างครับตลาดสามชุก ตลาดร้อยปีแห่งเมืองสุพรรณ สำหรับวันนี้ทางรายการก็พอเท่านี้ แต่สำหรับอาทิตย์หน้าพวกเราจะพาทุกท่านไปที่ไหน ติดตามรับชมกันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เปิดฉากด้วยการได้เจอเธอ แล้วฉันก็นั่งพร่ำเพ้อถึงเธอทั้งวัน นี่คงเป็นอาการของความไว้วัน ไม่เจอกับเธอตัวฉันคงไม่เข้าใจ ก็ปล่อยเรื่องราวให้มันดำเนินอึดอัดเหลือเกิน อยากเดินเข้าไปใกล้ๆอยากบอกว่าใจของฉันมันคิดไปไหน ก็ต้องเก็บไว้กลัวเธอไม่คิดอะไร